ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับอิ๋ว Style Thapanee อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอิ๋วมีร้านเสื้อผ้าใน IG มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้มีมาฝากทั้งหมด 10 ร้านนะคะ ยังไงแล้วเราไปเริ่มกันที่ร้านแรกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะ ร้านแรกชื่อว่าร้านลาลิลาช็อปนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขายกางเกงยีนนะคะ ราคาค่อนข้างจะน่ารักมากตัวละ 190 บาทนะคะ อยู่ได้มาจากร้านนี้2ตัวก็คือจะเป็นตัวสียีนที่ขาดเขานะคะ แล้วก็ตัวสีดำเนี่ยเพิ่งสั่งไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอของมาจะมา unbox ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ร้านนี้เวลาของลงแล้วค่อนข้างจะหมดเร็วนะคะ เพื่อนๆก็ต้องรีบเข้าไปซื้อนิดนึงนะคะ ก็ราคา 190 บาท แต่ว่า แบบดีนะคะ การตัดเย็บอะไรก็คือดีเลย ร้านนี้แนะนำเลยค่ะ มาถึงร้านที่ 2 กันบ้างนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Marime Official นะคะ ก็ร้านนี้ มีแบบหลากหลายมากนะคะ ก็มีแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ราคาก็อยู่ประมาณ 250 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็อยู่สั่ง crop top มา 1 ตัวคือแบบผ้าดีมาก การตัดเย็บดีมากนะคะ ตัวที่อยู่สั่งมาจะเป็น crop top แขนยาวตัวนี้นะคะ ผ้านุ่มมาก แล้วก็แบบการตัดเย็บอะไรคือดี ผ้าทิ้งตัวมากๆนะคะ ร้านนี้ไม่ผิดหวังเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าร้านนี้เขาจะมีชื่อเสียงใน IG ด้วยนะคะ มาที่ร้านที่ 3 นะคะ ชื่อร้านว่า Sleepy Murphy นะคะ ร้านนี้ก็แบบน่ารักอีกแล้วนะคะ ก็ตัวนี้อยู่ยังไม่เคยสั่งกับร้านนี้เลย แต่เล็งว่าอยากได้เสื้อยืดอยู่นะคะ ก็ 390 บาทเอง เดี๋ยวจะลองสั่งมานะคะ ถ้ามาแล้วจะมาเอาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อยู่จะบอกว่าแบบเขาก็คือน่ารักทุกตัวเลยเนาะ หมวกสีเขียวนี่ก็แบบดีมาก กำลังอินเทรนด์เลย ต่อมาร้านที่ 4 นะคะ ก็จะชื่อร้านว่า Emotion Shop นะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าแนวสายฝอเต็มตัวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแนวสายฝอนี่ก็ลองเข้ามาดูร้านนี้นะคะ ส่วนตัวอยู่ได้กางเกง ตัว sweatpants มาจากร้านนี้นะคะ ก็มีสั่งกางเกงขาสั้นสีดำไปตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวของมาต้องมาลองดูนะคะว่าใส่แล้วจะได้ไหม ส่วนกางเกง sweatpants ที่อยู่ได้มาเนี่ยข้อดีเลยก็คือขาค่อนข้างจะกว้างนะคะ เหมาะกับคนขาใหญ่อย่างเรามากนะคะ เพราะว่าใส่แล้วมันไม่รัดต้นขานะคะ เพราะว่าถ้ากางเกงทรงนี้เนี่ยอยู่ไปดูตาม Zara H&M เนี่ยใส่แล้วมันค่อนข้างจะรัดขาแล้วมันดูไม่สวยค่ะ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะขากว้างใส่แล้วดีเลย แต่ว่าเขาจะยาว 42 นะคะ ถ้าเพื่อนๆตัวเท่าอิ๋วคือสูง 153 155 เนี่ย ก็จะต้องไปตัดนะคะ อิ๋วอะไปตัดให้ความยาวเหลือ 38ร้านต่อมานะคะ ชื่อร้าน ริก้าช็อปนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวน่ารัก แนว Korea นะคะ ตัวนี้อิ๋วยังไม่ได้สั่งมานะคะ แต่เล็งอยู่ว่าจะสั่งตัวนี้นะคะ ราคาก็น่ารักด้วยนะคะ200 บาทเอง ดีๆร้านนี้นะคะหรือยังไงถ้าเพื่อนๆอยากลองรออยู่ก่อนเนี่ยก็เดี๋ยวอีสั่งมาแล้วเดี๋ยวอีจะมา เปิดถุงให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าแต่ละร้านเป็นยังไงนะคะ ต่อมาที่ร้านที่ 6 นะคะ ชื่อร้าน Section 23 Band นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าได้ crop top ของเขามาหลายตัวมากๆ จะบอกว่า pattern ก็คือดีมากนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะสั่งตัดเอง ก็แต่ละตัวได้มาคือไม่ผิดหวังเลยค่ะ แบบการเย็บอะไรก็ดี ราคาก็น่ารักด้วยนะคะว่าอยู่จะได้จากร้านนี้หลายตัวมากๆ โอเคยังไงก็ลองเข้าไปดูกันนะคะร้านนี้ ต่อมาร้านที่ 7 นะคะ ชื่อร้านว่า Stay Face นะคะ ก็เป็นร้านของใครไม่ได้นอกจากคุณแตน Wear to Work Style นั่นเองนะคะ ก็ ร้านนี้ของคุณแตนเนี่ยอยู่จะได้ blazer แล้วก็กางเกงผ้าซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าแบบค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตัวคุณแตนเองเนี่ยก็สูงใกล้ๆกับอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าสูงประมาณ 155 เนี่ยก็สามารถดูคุณแตนเป็น reference ได้เวลาที่จะซื้อเสื้อผ้าร้านเขานะคะ มันจะได้มองเห็นภาพว่าใส่แล้วออกมาประมาณไหนนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะ
ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ มาต่อกันที่ร้านที่ 8 นะคะ ชื่อร้านว่า Double TTT นะคะ ก็ร้านนี้ก็แนวโคเรียอีกแล้วนะคะ ร้านนี้ก็มีแบบน่ารักหลากหลายนะคะ อยู่เคยได้ตัวเสื้อไหมพรมเขามาตัวหนึ่งก็ใส่แล้วน่ารักดีนะคะ ตรงปกอยู่ราคาก็ไม่ได้แรงมาก น่ารักเลยแหละ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูได้นะคะร้านนี้ มาที่ร้านที่ 9 นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัย น่าจะอ่านว่า อีฮาร่าแบนหรือเปล่านะคะ ตัวนี้แบบค่อนข้างน่ารัก แล้วก็อยู่ได้เสื้อของเขามาตัวหนึ่งนะคะ ก็โอเคเลยแบบดี ซิปการรูดขึ้นรูดลงอะไรนี่คือดีหมดเลยนะคะ ในราคาแบบเบาๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจก็ลองเข้าไปดูร้านนี้ได้นะคะ มาที่ร้านที่ 10 นะคะ ร้านสุดท้ายแล้ว ชื่อว่าร้าน Say Apparel นะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขาย เสื้อผ้านำเข้า pre-order จากเกาหลีนะคะ ก็อยู่ได้กระโปรงจากร้านนี้ แล้วก็เสื้อจากร้านนี้มาชุดหนึ่งนะคะ คือจะบอกว่าดีมาก ตรงปกมากนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยใส่แล้วอยู่ทรงมาก กระโปรงก็คือผ้าทิ้งดีมากนะคะ ก็เพื่อนๆไม่รีบรอได้นะคะ ชอบเสื้อผ้าแนวเกาหลีก็แวะเข้าไปดูร้านนี้ได้นะคะ ก็ครบไปแล้ว 10 ร้านนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีร้านไหนอยากจะแนะนำอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะเผื่ออยู่จะได้ไปเป็นลูกค้าร้านนั้นบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อยู่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ